สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูน ธนกฤตนะครับแหมไม่ได้พูดประโยคนี้มาหลายเดือนมากนะฮะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันที่ช่วงหลังนี้ผมไม่ได้ปล่อยคลิปเลยนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วในหลายๆคลิปว่าอาชีพหลักของผมเนี่ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะฮะ ช่อง Film20 ที่ทุกๆคนกำลังติดตามอยู่นี้ก็เป็นเหมือน งานอดิเรกของผมนะครับ ใช้เวลาว่างมาทำตรงนี้ทำในสิ่งที่ผมรักอีกอย่างหนึ่งนอกจากการร้องเพลงการแต่งเพลงนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงเวลา 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ว่างนะครับ อาจจะไม่ได้วุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องงานอย่างเดียวนะคือว่าอาจจะมีเรื่อง ส่วนตัวเรื่องของ ชีวิตที่มีภาระอะไรที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ เลยไม่มีเวลาว่างที่จะมาทำตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆที่รอชมคลิปกันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆหลายๆท่านที่ ทักไปหาใน inbox ในเพจนะครับ ก็ มีความคิดถึงทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังคิดถึงกันนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองก็ยังคิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามหาเวลาว่างมาทำคลิปให้ชมกัน แต่อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆเหมือนช่วงก่อนแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ยังอยากจะติดตามกันอยู่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เวลาที่คลิปผมมาเนี่ยจะได้รู้กันนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเนื้อหาของคลิปนี้กันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือการรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs Kong Godzilla vs Kong เป็นผลงานจากค่าย Legendary Pictures นะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Warner Brothers อีกทีหนึ่ง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในจักรวาลหนังที่มีชื่อว่า Monsterverse ซึ่งภาพยนตร์ที่อยู่ในจักรวาลนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Godzilla King of the Monster และก็ Kong Skull Island นั่นเองนะครับ เรามาพูดถึงไทม์ไลน์ของภาพยนตร์เรื่องนี้กันสักนิดนึงนะครับเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla King of the Monster 5 ปี ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากภาพยนตร์เรื่อง Kong Skull Island ประมาณ 30 ปีนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าคองในภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวโตขึ้นกว่าตอน Kong Skull Island เยอะมากนะครับทำให้ขนาดมันเนี่ยใหญ่พอฟัดพอเหวี่ยงกับก็อดซิลล่าได้พอดีเลยครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงความรู้สึกก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันนิดนึงนะฮะ ซึ่งบอกตามตรงว่าก่อนหน้านี้มีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ย้อนไปตอน Godzilla King of the Monster เนี่ย ก็มีข่าวออกมาไม่ค่อยดีนะครับว่าโปรเจกต์เนี่ยอาจจะถูกระงับไปเพราะว่า Godzilla King of the Monster เนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วทาง Warner ก็คือไฟเขียวนะครับไม่ทำร้ายจิตใจแฟนคลับปล่อยให้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาจนได้ฮะแต่พอไปเห็นชื่อผู้กำกับครับก็ต้องยอมรับว่า ผมก็ยังมีหวั่นๆอีกอยู่ดีนะฮะ ผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ คุณอดัมวิงการ์ดนะฮะผู้กำกับคนนี้เนี่ยเคยทำผมผิดหวังมาแล้วกับ Death Note เวอร์ชัน Netflix นะฮะส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเป็น Death Note ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมติดภาพกับ Death Note หนัง Death Note ที่เป็น original นะฮะซึ่งทำออกมาได้ดีแล้วก็สนุกนะครับก็เลยทำให้ผมพอเห็นชื่อของผู้กำกับคนนี้รู้สึกว่า หวั่นๆเหลือเกินนะฮะโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงเอาผู้กำกับคนนี้มากำกับนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ผมหวั่นใจที่สุดก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเราดูจากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าเหมือนหนังจะพยายามให้ก็อดซิลล่าเป็นตัวร้ายนะครับแล้วก็ให้คองเนี่ยเป็นพระเอกของเรื่องเลย ซึ่งผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอฮะ หนังจะกล้าทำร้ายจิตใจแฟนของก็อตซิลล่าขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่น่าจริงครับผมว่าแฟนหนังทุกคนเดาออกครับไอ้หนังประมาณนี้ มันไม่น่าจะสู้กันจริงจังครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมาดีกันแล้วก็ไปสู้กับตัวร้ายตัวอื่น แต่พอเข้าไปดูแล้วครับเฮ้ยมันซัดกันมันมากฮะฉากแอคชั่นมันมากครับเรื่องนี้เราจะได้เห็นคองกับก็อตซิลล่าซัดกันแบบเอาเป็นเอาตายแล้วก็เป็นฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างกินเวลาพอสมควรครับไม่ได้มาแวบๆแล้วก็ตัดแวบๆตัดเหมือนตอน King of the Monster นะฮะแล้วซัดกันสู้กันแบบรู้แพ้รู้ชนะเป็นยกๆเลยครับไม่มีการมากักว่าจะต้องให้พระเอกของทั้งสองเรื่องมาเสมอกันนะฮะคือผู้กำกับชัดเจนมากครับเรื่องนี้คุณจะได้เห็นชัดเลยว่าระหว่างก็อดซิลล่ากับคองใครเจ๋งกว่ากันนะ แล้วก็ในส่วนของงานภาพมุมกล้องรวมไปถึงโทนภาพดีขึ้นกว่าตอน King of the Monster เยอะฮะซึ่งตอน Godzilla King of the Monster เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาใช้ความมืดเนี่ยมา กลบไม่ให้ตัว CG มันลอยนะครับจนรู้สึกว่าโทนภาพมันไม่ค่อยโอเคนะฮะเรื่องนั้นน่ะแต่มาคราวนี้เนี่ยเหมือนทางค่ายเขารู้ข้อบกพร่องของเรื่องที่แล้วครับมีการปรับปรุงเรื่องของการลำดับภาพโทนภาพมุมกล้องดีขึ้นเยอะฮะแล้วก็ในส่วนของ CG ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับมีการทำรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวคองเนี่ยเห็นขนเป็นเส้นๆผิวเลยแล้วก็ตัวของก็อดซิลล่ารวมไปถึง monster ตัวต่างๆที่อยู่ในเรื่องด้วยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีครับการออกแบบ CG ในส่วนของโลกที่เขาเรียกว่าเลยนะ Hollow Earth เป็นอีกหนึ่งโลกที่เป็นต้นกำเนิดของ monster ต่างๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตรงนี้ทำออกมาได้ดีฮะสวยและก็น่าสนใจมีสัตว์ประหลาด ตัวเล็กๆน้อยๆยิบย่อยที่ประกอบอยู่ในโลกแห่งนั้นเนี่ยน่าสนใจทำออกมาจินตนาการออกมาได้ดีฮะจริงๆส่วนตัวแล้วผมยังอยากจะให้หนังเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัว Hollow Earth นี่มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ก็เข้าใจว่าเส้นเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นโดยตรงนะฮะแต่ผมว่าไอ้ตรงนี้น่าสนใจนะครับไอ้ตัว Hollow Earth เนี่ยมันมีความเป็นแฟนตาซีอยู่นะฮะนั่นมาทำเป็นภาค spin-off หรืออะไรก็ได้เล่าเรื่องตรงนี้โดยเฉพาะเนี่ยผมว่าน่าจะสนุกนะครับอยากให้ทำอยากให้ทำ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวบทกันบ้างนะครับในส่วนของบทเนี่ยผมถือว่ากลางๆครับไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับมีการแบ่งเส้นเรื่องออกเป็น2เส้นนะฮะเส้นหนึ่งก็จะดำเนินเรื่องโดยมนุษย์นะครับเข้าไปค้นหาความลับในองค์กรเอเปกแล้วก็อีกเส้นเรื่องหนึ่งก็จะดำเนินโดยคองเหมือนเป็นพระเอกเลยนะครับเรื่องนี้ไปทำภารกิจอะไรของเขาต่างๆแล้วก็ทั้งสองเส้นเรื่องจะมาบรรจบกันในตอนท้ายของเรื่องนะครับก็ถือว่าใช้ได้ฮะโอเคสำหรับตัวบทนะฮะซึ่งวิธีการเล่าก็มีการลำดับภาพออกมาได้ดีนะครับก็ ไม่ได้ทำให้แบบตัดสลับไปสลับมาจนน่ารำคาญจนเกินไปนะครับมีการแบ่งจังหวะในการเล่าเส้นเรื่องทั้งสองเส้นออกมาได้พอดีครับเรื่องนี้ แล้วก็ในส่วนของนักแสดงนะครับก็แสดงได้อยู่ในมาตรฐานที่ดีกันทุกคนนะครับและคนที่ผมอยากจะชมที่สุดก็คือน้องคนนี้นะฮะน้องที่รับบทเป็นเจียเนี่ย ตัวละครตัวนี้เป็นเหมือนตัวละครที่คอยสื่อสารกับคองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นใบ้ฮะแต่ว่านักแสดงเนี่ย แสดงอารมณ์ออกมาทางสีหน้าแววตาและท่าทางได้ดีมากๆแล้วก็เป็นนักแสดงเด็กที่อายุน้อยที่สุดในเรื่องด้วยนะครับต้องขอชื่นชมในฝีไม้ลายมือการแสดงของน้องเคลลี่ฮอตเทลมากๆนะครับ และก็รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ผมชอบนั่นก็คือในส่วนของเพลงประกอบครับจะมีหลายช่วงในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่หยิบยกเอาเพลงในยุค 70-80 มาประกอบนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าตัวละครคองเนี่ยเป็นตัวละครที่กำเนิดมาในยุคนั้นนะฮะซึ่งจาก sound เพลงเองเนี่ยดูเหมือนจะไม่เข้ากับยุคสมัยของภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ว่า มันก็เข้ากันได้แล้วไปกันได้อย่างลงตัวนะฮะมันคล้ายๆกับภาพยนตร์เรื่อง Guardian of the Galaxy ครับที่หยิบยกเอาเพลงยุคประมาณนี้ไปใส่ในหนังไซไฟแอคชั่นที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วมันดูเหมือนไม่ค่อยจะเข้าแต่มันดันเข้ากันอย่างลงตัวฮะเพียงแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ใช้เพลงเยอะขนาด Guardian นะฮะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในรายละเอียดของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ก็ชมกันมาเยอะเลยนะครับทีนี้ขอตินิดนึงแล้วกันนะฮะโดยรวมแล้วมันก็เป็นหนังที่ดีมากๆนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะดีซะ 100% ซึ่งก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ตอนต้นนะครับผมว่า แฟนคลับทุกคนน่ะเดาออกว่าสุดท้ายแล้วตัวร้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่ก็อดซิลล่าครับ มันต้องไปร่วมกันสู้กับไอตัวอะไรสักตัวหนึ่งตอนท้ายนะฮะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะอย่าหาว่าผม spoil กันแล้วกันนะครับผมว่าทุกคนเดาออกหมดแหละนะฮะยังไงเขาไม่เอาก็อดซิลล่าหรือคองให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นพระเอกตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวร้ายอยู่แล้วนะฮะคือสุดท้ายมันก็ต้องไปช่วยกันสู้นะฮะดังนั้นตรงนี้เองนะครับที่อาจจะทำให้ผมตัดคะแนนเรื่องความไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะอาจจะเป็นอะไรที่คาดเดาง่ายไปนิดนึง แล้วก็ในส่วนของตัวร้ายนะครับไม่ว่าตัวร้ายที่เป็นคนอีตาอะไรวอเตอร์ซิมอนรวมไปถึงตัวร้ายที่เป็น monster เนี่ยผมว่าบทบาทมันออกมาน้อยไปนิดนึงครับมันน่าจะมีอะไรที่โชว์ความเป็นตัวร้ายของเรื่องมากกว่านี้รวมไปถึง CG บางตอนที่มันยังดูลอยๆอยู่บ้างแล้วก็เนื้อหาของเรื่องที่ยังมีบางช่วงบางตอนที่ยังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับก็เลยขอตัดคะแนนตรงนี้ออกนิดนึงครับดังนั้นผมจะให้คะแนนภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs Kong ไปที่ 18 เต็ม 20 ครับ ถ้าใครที่ติดตามช่อง Film20 เป็นประจำก็จะรู้ว่าช่องเราจะให้คะแนนเต็ม 20 นะครับซึ่งคะแนน 18 เต็ม 20 เนี่ยก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆเลยทีเดียวดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแนะนำว่าให้รีบไปดูเลยนะฮะยิ่งช่วงนี้เนี่ยหาหนังสนุกๆแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับยังไงก็ห้ามพลาดกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Godzilla vs Kong และส่วนพี่ๆน้องๆคนไหนที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้ว มีความคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างจากผมยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูน ธนกฤตจากช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพราะไม่รู้ว่าคลิปต่อไปจะมาเมื่อไหร่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง